หัวใจของการศึกษาคือการพัฒนาคนให้อยู่กับโลกยุคปัจจุบันให้ได้ ยิ่งเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังจะเกิดมาอีกโอ้โหเขายิ่งต้องโลกมันยิ่งจะหมุนเร็วการแข่งขันจะรุนแรงยิ่งขึ้นถ้าเขา เขาไม่รู้วิธีการที่จะมีที่ยืนอยู่เขาจะเขาจะถูกลากให้ไปวิ่งแข่งแล้วบางคน ก็ไม่สามารถจะไปวิ่งแข่งกับเขาได้มันเขาต้องมีที่ยืนเป็นทางเลือกของเขาเองอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ คือระบบการศึกษาของไทยเนี่ยมันแข็งตัวมาก ทั้งทั้งที่ ทุกคนที่มาคุมนโยบายเนี่ยอยากให้มันอ่อนตัวให้มันเหมาะสมกับภูมิสังคม และพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ตรัสไว้ชัดเจนว่า ภูมิศาสตร์ ริมทะเลกับภูมิศาสตร์บนดอย มีวัฒนธรรมมีสังคมที่แตกต่างเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำการพัฒนาอะไรหรือโดยเฉพาะพัฒนาคนเนี่ยเรื่องการศึกษาเนี่ยต้องเหมาะสมกับภูมิศาสตร์นั้นๆและต้องเหมาะสมกับสังคมวัฒนธรรมนั้นๆด้วยเป้าหมายของการปฏิรูปการศึกษา ต้องสร้างกลไกการมีส่วนร่วมนี่คือเรื่องที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ย มันต้องมุ่งให้คนเป็นคนดี มีวินัยซะก่อนชาติใด คนไม่ไม่มีวินัยเนี่ยชาตินั้นไปไม่รอดอันนี้เขาก็รู้กันทั้งโลกอยู่แล้วเพราะนั้น ให้เขารับผิดชอบต่อครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาติเขา และก็ต้อง ให้เขาเชี่ยวชาญตามความถนัดอย่าไปบังคับ อันเนี้ย มันต้องสร้างกลไกการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนมาจัด ศูนย์การเรียนเนี่ยเป็น เป็นเป้าหมายหนึ่งที่ถูกเขียนไว้ในรัฐรัฐธรรมนูญ ว่ากลไกการมีส่วนร่วมให้ทุกคนมาช่วยรัฐบาลจากการศึกษา ส่วนตัวก็ได้บุคคลก็ได้มาจัดการเรียนลูกตัวเองก็ได้ไม่ต้องส่งเข้าโรงเรียนก็มาจัดได้ วัดก็ทำได้ชุมชนก็ทำได้ ใครก็ทำได้ นี่คือเปิด ไว้ในพระบัญญัติมาตราสิบสอง
ครับก็จริงๆพรบการศึกษาปี สี่สิบสอง แล้วก็มีฉบับเพิ่มเติมและแก้ไขนะครับที่ทุกวันนี้เราใช้อยู่เนี่ยพูดถึงมาตรา สิบสองเนี่ยพูดถึงการกระจายอำนาจทางการศึกษาไปอยู่ภาคสถาบันสังคม ก็จะมีทั้งหมด หก ฉบับ หก กฎกระทรวงนะครับก็มีตั้งแต่เรื่องครอบครัวก็คือเป็นบ้านเรียนหรือโฮมสคูลครับแล้วก็แบบองค์กรชุมชนและองค์กรเอกชนแบบองค์กรวิชาชีพแล้วก็สถานประกอบการและอันสุดท้ายนี่ก็คือสถาบันศาสนา ฉะนั้นตอนนี้ ผู้จัดซึ่งเป็นผู้จัดการศึกษาใน รูปแบบของบุคคล องค์กรชุมชนและองค์กรเอกชนเนี่ยก็เริ่มมีคนที่จะเข้ามาจัดมากขึ้น แต่ประเด็นที่เราเห็นเนี่ยก็คือหนึ่งสังคมเนี่ยยังไม่รู้ว่าวันนี้เราสามารถจัดการศึกษาได้เองแล้ว โดยรัฐยอมรับแล้วก็สามารถออกวุฒิได้ โดยมีการกำกับดูแลจากเขต อันที่สองก็ให้ประเมินเด็กจากสภาพความเป็นจริงนั้นคุณจะประเมินแบบไหนก็หาเครื่องมือมาเพื่อให้เรารู้ว่าโอเคเขาได้เข้าถึงตัวชี้วัดในแต่ละสาระวิชาที่รัฐกำหนด แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเรียนแบบ ชั้นเรียน เพราะว่าถ้าในระบบก็จะมหนึ่งมสองมสามอันนี้ให้เรียนแบบคละชั้นได้คละอายุได้ก็เปิดกว้างมากฉะนั้นเรามองว่าเอ๊ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ทำทำยังไงให้สังคมได้รับรู้ว่าในกระทรวงก็มีกฎหมายดีๆ ที่เกี่ยวกับกฎที่เป็นนโยบายเรื่องการศึกษาดังนั้นวันนี้มันก็จะแก้ปัญหาเรื่องการยุบควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กที่กำลังคุยกันอยู่ ก็คืนเป็นการคืนอำนาจการศึกษาให้กับชุมชนไปตัดสินใจเองว่าคุณอยากให้ลูกอยู่ในระบบหรืออยู่นอกระบบครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นข้อดีนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยโดยกฎหมายนะครับบอกว่าศูนย์การเรียนอยู่ภายใต้สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐนะครับก็คืออยู่เช่นเดียวกับโรงเรียนมัธยมประถมของรัฐที่เป็นผู้จัดโดยศูนย์การเรียนเนี่ยนะครับรัฐให้เอกชนเป็นผู้จัดแล้วก็ไม่แสวงหาผลกำไรครับ วิธีการจัดการศึกษาในศูนย์การเรียนนะครับศูนย์การเรียนพอเป็นสถานศึกษาเนี่ยนะครับก็จะต้อง มีการดำเนินงานเนี่ยลักษณะของฟังก์ชันคล้ายๆกับ โรงเรียน ในระบบที่เราคุ้นเคยโดยปกตินะครับศูนย์การเรียนเนี่ย หลักสูตรแบ่งออกเป็นสองส่วนครับส่วนที่หนึ่งคือหลักสูตร รายวิชาพื้นฐานส่วนที่สองคือหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม รายวิชาพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐกำหนดว่าเด็กไทย หน้าตาของการเรียนในระบบการศึกษาเนี่ยจะต้องได้รับการเรียนรู้นะครับให้เหมือนกันส่วนที่สองคือรายวิชาเพิ่มเติมครับตัวไฮไลท์ของศูนย์การเรียนก็คืออยู่ที่รายวิชาเพิ่มเติมเช่นวิชาสมุนไพรวิชาการทำไร่วิชาการทอผ้าแบบนี้นะครับรายวิชาภาษาท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์การเรียนในประเทศไทยทั้งแปดสิบสามศูนย์การเรียนเนี่ยก็จะมีจุดเน้นลักษณะการเรียนการสอนที่ ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เรื่องของโครงสร้างหลักสูตรแต่สิ่งที่มันดูน่าสนใจสำหรับศูนย์การเรียนก็คือวิธีการจัด ศูนย์การเรียนสามารถจัดการศึกษาวิธีการใดก็ได้แต่ว่าให้ผู้เรียนบรรลุไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรนะครับ ปัจจุบันก็คือ อาจจะเรียกว่าเป็นการจัดการศึกษาโดยเน้นฐานสมรรถนะของผู้เรียนเป็นสำคัญหรือตัว competency based learning ก็ได้นะครับวิธีการเรียนเนี่ยแทนที่เราโรงเรียนของรัฐเราจะเรียนแยกเป็นบทและส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเวลาเปิดหนังสือเรียนวันนี้เรามาเรียนบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามแต่ศูนย์การเรียนสามารถจัดการเรียนรู้แบบหลอมรวมหรือที่ที่เราเรียกว่าการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการได้นะครับ
ศูนย์การเรียนก็เหมาะกับทุกคนที่ที่คิดว่าต้องการจะจัดการศึกษา การศึกษาจะได้ตอบ โจทย์ของประเทศได้ ในภาวะโลกปัจจุบันยุค disruption เนี่ยโรงเรียนเนี่ย มันต้องทำให้ได้ทั้งทุกภาคส่วน กฎหมายก็ต้องเขียนให้ชัดขึ้น ต้องพัฒนาขึ้นไปอีก ซึ่งเราไปช่วยกันทำไว้ในรัฐธรรมนูญแล้ว เขียนให้กว้างขึ้นชัดขึ้น อันที่สองเนี่ยเชิงนโยบายก็พยายามผลักดันเขียนแผนปฏิรูปเอาไว้นะในสามระดับ แล้วก็ ปฏิบัติการนี่สำคัญต้องมีตัวอย่างความสำเร็จไว้อย่างเงี้ย ถ้าเราพัฒนาคนไม่ไม่สำเร็จ ประเทศก็อยู่ไม่รอดเช่นกัน เพราะฉะนั้นยุค disruption เนี่ยคือเรียนจบปุ๊บมันตกงานแล้วไม่มีใครจ้างทำงานแล้ว เพราะฉะนั้นมันต้องเร่งพัฒนาให้ทัน ที่จะอยู่กับโลกยุคใหม่ให้ได้ แต่ไม่ได้แปลว่าให้วิ่งตามเขานะ คือต้องหาที่ยืนของตัวเองให้เหมาะสม นี่คือการพัฒนาคน